บนโซเชียลแชร์คลิปเตือนระวังเครื่องดื่มผสมวุ้นมะพร้าวเทตากแดดไว้คืนเดียวแห้งเป็นแผ่นเหมือนกระดาษหรือพลาสติก หืม ชัวร์เหรอ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท ตรวจสอบกับอาจารย์ที่สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดล วุ้นมะพร้าวทำจากกระดาษหรือพลาสติกจริงไหมครับ
ไม่จริงค่ะ วุ้นมะพร้าวเป็นสารที่เป็นเซลลูโลสรับประทานได้ ที่บอกว่าเป็นกระดาษหรือว่าเป็นพลาสติกเนี่ยอันนี้ไม่จริงค่ะ
แต่วุ้นมะพร้าวในขวดตามคลิปที่แชร์กันจะเป็นอย่างไร ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์จึงขอเดินทางไปดูกันชัดๆและสอบถามกับผู้อำนวยการโรงงาน
ไม่จริงครับ ขอยืนยันเลยครับวุ้นมะพร้าวที่เราใช้ไม่ได้ทำมาจากกระดาษหรือพลาสติก
แต่สรุปแล้วคลิปที่แชร์เตือนให้ระวังวุ้นมะพร้าวทำจากกระดาษหรือพลาสติกนี่เป็นยังไงครับ
คลิปนี้ไม่จริงค่ะ ไม่ควรแชร์ต่อเป็นอย่างยิ่งค่ะ
น้ำผลไม้ที่แชร์ในคลิปเนี่ยยืนยันได้เลยว่าเราไม่ได้ผลิตมาจากกระดาษหรือพลาสติกเราผลิตมาจากวุ้นมะพร้าวที่ผ่านการหมักโดยธรรมชาติ ดังนั้นให้ช่วยลบคลิปหรือว่าอย่าแชร์ต่อไปครับ ขอบคุณครับ
การแชร์เตือนด้วยความหวังดีแต่ขาดการตรวจสอบข้อเท็จจริงอาจยิ่งส่งผลกระทบเสียหายเกินคาดคิดได้นะครับ